ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมปรารถนาเกิดนาค ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
เริ่มทำงานเป็นพนักงานราชการที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี
และได้ทำ หน้าที
เมื่อ่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงปี
สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรวมระยะเวลา ห้าปี
แห่งไท
และได้สอบบรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพ.ศ.
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำนักงานบริหารกลางกรมการข้าว และได้โอนย้ายกลับมากรมส่งเสริมการเกษตรเมื่อปีพ.ศ.
เหมือนคำสัตย์ สัญญาที่ มอบเอาไว
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
้
สำนักงานเกษตรอำเภอบางกรวย
ด้วยหลักการ
จังหวัดนนทบุรี สาเหตุที่โอนย้ายกลับมากรมส่งเสริมการเกษตรเพราะมีความรักและมีความผูกพันกับพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆชาวเกษตรนนทบุรีทุกท่านค่ะ
หลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติ ศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ประหยัดชัยสิงห์เกษตรอำเภอบางกรวยครับก็ในฐานะ ผู้บังคับบัญชานะครับของคุณสมปรารถนาเกิดนาคนะครับหรือน้องตูนนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำทำงานร่วมกับน้องตูนนะครับน้องตูนเป็น คนที่มีอัธยาศัยนะครับที่น่ารักนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนร่วมงานนะครับน้องเป็นคนให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นอย่างมากนะครับตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกัน สองปีกว่าที่ผมมาเป็นเกษตรอำเภอบางกรวยที่นี่นะครับน้องเป็น ธุรการนะครับที่เอาใจใส่กับงานของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเบิกจ่ายในเรื่องของการทำหนังสือรับส่งต่างๆนะครับ น้อง ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีการวางแผนในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือจะมีประเด็นอะไรที่มีความสำคัญ น้องจะจัดตารางงานได้ดีมากนะครับ รวมถึงยังมียังเป็นคนที่เอาใจใส่กับเพื่อนร่วมงานนะครับ หากเพื่อนร่วมงานมีกิจกรรมหรือมีงานอะไรที่สำคัญนะครับ ที่น้องตูนนะครับ สามารถช่วยเหลือได้นะครับ น้องตูนก็จะ ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาอำเภอนะครับ ขอความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ขอความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ น้องตูนก็จะอาสาเข้าร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นงานคลินิกเกษตร หรืองานอะไรที่มีความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีนะครับ วัฒนธรรมต่างๆของจังหวัดนนทบุรี น้องตูนก็จะเข้าร่วมกิจกรรมในทุกๆงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงเล็งเห็นว่าน้องนะครับมีศักยภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำงานที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับ รวมถึงเป็นคนที่มีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ปกติเนี่ยทำงานร่วมกันน้องก็จะลงทะเบียนเรียน e-learning อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็จะสอบถามผมว่าหนูควรเรียนอะไรนะครับ ผมก็จะให้คำแนะนำน้องนะครับ น้องก็เป็นเด็กที่ตั้งใจนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับ การสนับสนุนนะครับจากคณะกรรมการนะครับ ในการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ในในสายงานสนับสนุนดีเด่นนะครับ ให้น้องสมปรารถนาเกิดหน้านะครับ ได้เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานสนับสนุนดีเด่นของกรมส่งเสริมการเกษตรต่อไปครับ ขอบคุณครับ